งานออกมาให้สัมภาษณ์ว่า จะขอเลื่อนการจัดเก็บกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างไปอีกหนึ่งปีนะคะเราต้องการมารับทราบเหตุผลในวันนี้แต่สุดท้ายเราก็รู้สึกผิดหวังกับการต้อนรับของกระทรวงแรงงานตั้งแต่ตอนเช้าก็คือปิดประตูล็อกกุญแจไม่ให้เราเข้านะคะจนพวกเราต้องปีนกันเข้ามานี่คือเป็นภาพที่กระทรวงแรงงานควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยควรจะเป็นพื้นที่ที่กับต้อนรับผู้ใช้แรงงานทุกคนที่จะเข้ามา ร้องเรียนหรือว่าจะมาพบปะพูดคุยต้องเปิดพื้นที่ให้วันนี้พวกเรานะคะขอแถลงการนะคะในการที่คัดค้านการเลื่อนการจัดเก็บกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง และเรียกร้องให้ดำเนินการตามกำหนดการเดิมก็คือให้มีการจัดเก็บในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้เสนอเรื่องการจัดตั้งกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งกองทุนกล่าวตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดหมวดสิบสามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นหลักประกัน และที่พึ่งให้กับลูกจ้างในยามออกจากงานหรือตกงาน รวมถึงเพื่อดูแลครอบครัวในกรณีลูกจ้างเสียชีวิต ต่อมา รัฐบาลได้ออกพระราชกฤษฎีกาและกฎกระทรวง กำหนดให้เริ่มจัดเก็บ เงินเข้ากองทุนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป ซึ่งถือเป็นหมุดหมายสำคัญ ที่แรงงานทั้งประเทศรอคอยและผลักดันต่อสู้กันมายาวนานกว่า ยี่สิบหก ปี เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กลับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า อาจเลื่อนการจัดเก็บเงินกองทุนออกไป โดยอ้างเหตุผลที่ไม่ชัดเจนและไม่เป็นธรรมกับลูกจ้างกล่าวคือ ไม่สามารถประเมินผลกระทบการเก็บภาษีของสหรัฐได้ ทั้งยังอ้างว่าการเร่งดำเนินการอาจทำให้สถานประกอบกิจการหลายแห่งปิดกิจการ ซึ่งเป็นการโยน ภาระและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจให้ ให้ตกอยู่ในบนบ่าของแรงงานเพียงฝ่ายเดียว เครือข่ายผู้ใช้แรงงานเพื่อสิทธิประชาชนขอตั้งคำถามอย่างชัดชัดเจนว่า เหตุใด ลูกจ้างที่รอคอยสิทธิขั้นพื้นฐานม กว่า ยี่สิบหก ปี จึงต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีจุดหมาย เหตุใด รัฐบาลใช้ปัญหาภาษีต่างประเทศมาเป็นข้ออ้าง ในการไม่ดำเนินการนโยบายที่ได้ประกาศและมีมติคณะรัฐมนตรีรับรองแล้ว เหตุใด การปกป้องผลประโยชน์ของนายจ้าง และสถานประกอบการจึงมาก่อน สิทธิความมั่นคงของลูกจ้าง ผู้เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เครือข่ายผู้ใช้แรงงานเห็นว่า การเลื่อนเก็บเงินกองทุนไม่เพียงเป็นการซ้ำเติมความไม่มั่นคงในชีวิตแรงงาน แต่ยังสะท้อนถึงความล้มเหลว ในการบริหารจัดการของภาครัฐ ที่ละเลยคำมั่นสัญญาต่อประชาชนผู้ใช้แรงงาน ดังนั้นเครือข่ายผู้ใช้แรงงานเพื่อสิทธิประชาชน ในนามตัวแทนลูกจ้าง ขอประกาศจุดยืนต่อไปนี้ เรียกร้องให้กระทรวงแรงงาน ยืนยันการจัดเก็บเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างตามกำหนดการเดิม วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยไม่เลื่อนออกไป หากรัฐบาลยังคงเพิกเฉย หรือตัดสินใจเลื่อนเก็บเงินกองทุนออกไปอีก เครือข่ายแรงงานจะดำเนินการเคลื่อนไหวในทุกรูปแบบตามสิทธิและเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญรับรอง เพื่อปกป้องอนาคต ศักดิ์ศรีของผู้ใช้แรงงาน เครือข่ายผู้ใช้แรงงานเพื่อสิทธิประชาชนวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือแถลงการณ์ที่พวกเราขอแสดงจุดยืนว่า วันนี้พวกเรายังยืนยันที่จะให้กองทุนนี้รัฐมนตรีประกาศใช้ต่อไป พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้ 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 สู้แค่ไหน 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 สู้แค่ได้ สู้แค่ไหน ได้อะไร กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ได้อะไร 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 วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา และหวังว่ากระทรวงแรงงานนะคะ คงจะเห็นความสำคัญของลูกจ้าง และประกาศใช้กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างโดยไม่เลื่อนต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆ